อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในแบบฝึกเสริมทักษะภาษาอังกฤษเล่มที่สองนะคะอ่านักเรียนเปิดไปหน้าที่ สิบเจ็ด พร้อมกันกับคุณครูนะคะอ่าเมื่อนักเรียนเปิดมาหน้าที่ สิบเจ็ด แล้วนักเรียนนักเรียนมาดูนะคะคำสั่ง จงเลือกคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะอ่าคำศัพท์จะอยู่แถวด้านบนนะคะ แล้วภาพจะอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็ช่องตอบคำถามจะดูด้านขวามือนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเลือกคำศัพท์มาใส่ลงให้ตรงกับภาพ เรามาฝึกอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ D O G dog ตรงกับภาพไหนนะคะ L O G log P O T pot นะคะ นี่คือคำที่สามเลยนะคะ อ่าต่อไปคำต่อไปนะคะคำต่อไป C O T cot T O P top นะคะอ่าตรงกับคำศัพท์ไหนอ้าวดูภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะอ่าเด็กๆดูภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะอ่า log อ่า log ไม้ซุงนะคะ ไม้ซุงอยู่ในคำไหนเอ่ยคำไหนคือคำ log อ่าเรามาอ่านคำอีกครั้งนะคะ D O G dog L O G log อ่าตัวไหนคะอ่าตัวที่สองใช่ไหมคะ log เราก็เขียนนะคะ ตัว L หางอยู่บน ยาวขึ้นบนนะคะอ่าตัว O โค้งให้เต็มช่อง ตัว G หัวเต็มช่อง หางลงข้างล่างนะคะ ให้เต็มช่องนะคะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะ แล้วก็ภาพอื่นๆ เด็กๆอย่าลืมอ่านนะคะคำตอบจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ แล้วนำมาใส่ลงให้ตรงกับภาพนะคะอ่าดูคำสั่งที่คำสั่งที่สองนะคะคำสั่งที่สองจงกากบาททับคำศัพท์นะคะ ให้ตรงกับภาพนะคะอ่านักเรียนมาดูภาพก่อนภาพอะไรคะ กล่อง แล้วจะมีตัวเลือกนะคะสามตัวเลือกนะคะ มีตัวเลือกสามตัวเลือกนะคะอ่าให้เด็กๆมาดูซิว่าตัวเลือกทั้งสามตัวเนี้ยตัวไหนที่ตรงกับภาพนะคะ ตัวไหนที่ตรงกับภาพตัวนี้นะคะอ่า B O X box O X ox F O X fox ตัวไหนคะ ตรงกับคำศัพท์ข้างหน้า อ่า ตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ เป็นตัวคำศัพท์ข้างหน้า เด็กๆก็กาลงไปนะคะ กาลงไป อ่า ดูภาพที่สอง ภาพงัวตัวผู้ คำไหนที่สะกดเป็นคำงัวตัวผู้ในสามตัวเลือกนี้นะคะ เด็กๆก็กาลงไปนะคะ อ่า ภาพที่สาม อ่า สุนัขจิ้งจอกนะคะ อ่า เด็กๆดูคำไหนที่เป็นคำว่าสุนัขจิ้งจอกนะคะ เด็กๆก็ใส่ลงไปนะคะ อ่า เปิดไปหน้าถัดไป อ่า หน้าถัดไปคำสั่งนะคะ จงเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะ อ่า ภาพที่หนึ่งคืออะไรคะ อ่า แก้ว นะคะ คัพ สะกดว่า C U P cup ถ้วย C U P cup ถ้วย แบบนี้นะคะ C U P cup ถ้วย อ่า นักเรียนคัดคำศัพท์เลยนะคะ คัดคำศัพท์ลงให้เต็มช่องแบบนี้ อ่า ต่อไปอะไรคะ อ่า แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ อ่า ภาพต่อไป log ไม้ซุง อ่า เด็กๆก็สะกดและเขียนเลยนะคะ ดูภาพจนถึงภาพสุดท้ายคือภาพอะไรคะ เวลบ่อน้ำ W E L L well บ่อน้ำนะคะ อ่า วันนี้เราเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เจอกันเหมือนเดิมนะคะลูก กับการประเมินการอ่านคำศัพท์ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เอาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ can กระป๋อง C A N can กระป๋อง คำที่สองนะคะ map แผนที่ M A P map แผนที่ cat แมว C A T cat แมว mat เสื่อ M A T mat เสื่อ man คนผู้ชาย M A N man คนผู้ชายนะคะ เอาเด็กๆฝึกอ่านนะคะลูก อ่านให้เก่ง อ่านให้คล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันในหน้าที่แปดเลยนะคะ เอาหน้าที่แปดนะลูกนะ เอาเริ่มด้วยอะไรคะ hat หมวกใช่ไหมคะ H A T hat หมวก mat เสื่อ M A T mat เสื่อ can กระป๋อง C A N can กระป๋อง man คนผู้ชาย M A N man คนผู้ชาย ตัวสุดท้ายนะคะ rat หนู R A T rat หนูนะคะ เอาเราไปเริ่มกันหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันในหน้าที่เก้านะคะเด็กๆ คำที่หนึ่งนะคะ cap หมวกแก๊ป C A P cap หมวกแก๊ป tap ก๊อกน้ำ T A P tap ก๊อกน้ำนะคะ แฟนพัดลม F A N fan พัดลม rat หนู R A T rat หนู van รถตู้ V A N van รถตู้นะคะทีนี้เมื่อเด็กๆอ่านแล้วนะคะลูก อย่าลืมให้ผู้ปกครองติ๊กนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ลูกอ่านได้นะคะ วันนี้จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณครูให้ลูกอ่านสามหน้านะคะ ก็คือหน้าที่เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองและก็เด็กน้อยที่น่ารักทุกคนนะลูกนะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ หยิบหนังสือเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กออกมาเลยค่ะลูก อ่าวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะลูกนะ เด็กๆเปิดไปหน้า สามสิบเก้า เลยค่ะ เรามาดูฤดูหนาวนะคะ การปฏิบัติตนในฤดูหนาว ให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ลูกลงในวงกลมภาพที่เด็กๆเคยปฏิบัติ อันแรกเลยอาบน้ำอุ่น น้องเคยปฏิบัติไหมคะ ถ้าเคยปฏิบัติน้องก็ขีดเครื่องหมายถูก ออกกำลังกาย เคยทำไหมลูก สวมใส่ชุดกันหนาว นอนห่มผ้าหนาๆ อ่ะ น้องทำ น้องก็ขีดถูกลงไปในวงกลมนะคะ ต่อไปมาดูข้างล่างวาดภาพตามรอยประ แล้วก็ต่อเติมภาพตกแต่งเสื้อกันหนาวให้สมบูรณ์แล้วก็ระบายสีภาพ เอาวาด เสื้อกันหนาวเลย ตามรอยประนี้นะลูกนะ อ่า แล้วก็มาต่อเติม <coughs> วาดต่อเติมเสร็จแล้วลูกก็ตกแต่งภาพให้สวยงามระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วน้องก็เปิดไปหน้า สี่สิบ เลยค่ะ เรามาดูการปฏิบัติตนในฤดูฝนกันค่ะเด็กๆ น้องซันนะคะ เด็ก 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 เด็กตัวเล็กคนนี้ค่ะ ชื่อว่าน้องซัน น้องซันเล่นชิงช้าที่หน้าบ้าน เมื่อฝนตกก็ยังเล่นตากฝนจนตัวเปียกนะคะ เด็กๆเขียนเลขหนึ่งลงไปเลย เหตุการณ์อันนี้นะคะ ต่อไป เลขสองนะคะ แม่เรียกซันให้เข้าบ้านและบอกให้ซันไปอาบน้ำแล้วก็สระผม คุณแม่เรียกน้องซัน เด็กๆว่าเป็นภาพไหนที่มีคุณแม่อยู่ น้องก็เขียนเลขสองลงไปเลยค่ะ ซันเข้าบ้านแล้วอาบน้ำสระผม เช็ดผมจนแห้งตามที่แม่บอกไว้ ซันเข้าบ้านแล้วก็อาบน้ำสระผม น้องก็เขียนเลขสามนะคะ ต่อไปแม่ให้ซันดื่มนมอุ่นๆ แล้วบอกซันไม่ให้เล่นตากฝนอีก เดี๋ยวจะไม่สบาย ซันสัญญาว่าจะไม่เล่นตากฝนอีกนะคะ ภาพไหนคะที่ซันดื่มนม น้องก็เขียนเลขสี่ลงไปนะคะ อ่ะ อันนี้ผู้ปกครองสนทนากับเด็กๆถึงการปฏิบัติตนนะคะ ในช่วงฤดูฝน การปฏิบัติตนที่ถูกต้องของเด็กๆนะคะ สำหรับ ในหน่วยฤดูกาล คุณครูก็ขอจบแค่นี้นะลูกนะ สวัสดีค่ะ